ผมนายแบ็กไนอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม DMC Double m e a โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกันต่อพาร์ทที่สองเฮ้ยนะจะหลัไหมวะมันทังดนแล้วไนะม่ใช่แฟลปอัดไม่ได้ใช้ชั้นอัดแล้วนะฮะเอะเอผมจะว่าบนพผมจะมาพื้นมําอะไรก็แล้วแต่ผมนะฮะ ก็ต้องถึงออเดอร์น a ไีไอเดียที่ดีไม่รู้ว่าผมจะพูดเบาหรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่ไมค์เดี๋ยวแบบออไมคเข้าไมคเอ้ยไมคเข้าปากไม่ใช่ไมคเข้าไมค์ผมไปซื้อ DLC มาเออก็ไม่ได้นาาหรอกนะ คือซีนแต่ว่าเล่นใหม่ทีจรงโอเคเราจะเข้าไม้ไหมโอเคไม่เสียเฟิรมเลยตรงมากเลยตอนเนี้ย Amazing. it really is you. You don't remember me? How much of your <coughs> childhood do you remember? Not much. I had meningitis when I was seven. Why my memory, why? ดันเต้จําอะไรไม่ได้นะตั้งแต่อายุเจ็ดขวบมาเลยเหรอแล้วมันอยู่ตัวคนเดียวได้ไงวะน่าเงินคะแนนนายเงินไม่ใช่คำว่าดันเต้เออนี่ผมแชทประมาณเกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะ อ,อยู่นี่ไงวะเกิดทิ้งคืนจริง,ง,รงผมไม่ชอบนอนดึกนะเป็นคนที่รักษาสุขภาพแต่ด้วยเหอไม่ไม่อยากนอนนะดูเลยลูกขึ้นสู้ลุกซือ้อปลุกเอาชัยสู้ไม่เคยกลัวตายไม่เคยกวไม่พ่ายจะมา <speaking> tamam. the two of us were in together, I believe that these, we can defeat them. it's a what this Maybe you guys do seem really nice, but, a Trust issues, work alone, that kind of thing. Dante, I don't think you understand what is <laughs> <crawl prejudice> uh, <lobster> at stake. If you want to leave, turn your back on me. I'm powerless to stop you. But you'll be making a great mistake. โ okay. อเคขอโทษด้วยนะครับถ้าเสียงรถผ่านนะฮะก็ขอโทษหลายคลิปแล้วเนาะก็ทำไงได้นะก็คลิปเอ้ยไม่ใช่คลิปแย่มะเออจะพูดไงดีว่รถมันก็ผ่านไปประจำแล้วนะโอเคภาพสวยเฟรมเรยตกเลยทีเดียวพระดาษส่องสวรรค์ Service อ้าบสวัสดีพี่นอติ้โนตด้วยนะครับโอเคเป็น c อ u n t e r s t i k e a b l e silusio atgo นั่นเองบ้านปล่อยลกล้างไม่มีใครอยู่ที่นี่เป็บ,บ้านของนายฉันจำอะไรไม่ได้เลยเจำได้แฮทเปิดหน,น้าตนน่ามาสิ มุมสวยนะอยากจะโฟกัสเหมือนกันนี่พวกนายจะทำอะไรพวกเธอจะทำอะไรพวกไหนพวกไหนดิมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างโลกกับเรมโบอะไรนะเป็นการเชื่อมต่อประตูมิตินะฮะเป็นการเชื่อมต่อประตูมิต ถ้าอยากได้หุ่นแบบดันเต้ก็อยากนอนดึกนะโอเคเข้าใจมาดูเซ็ตแพ็กทำไมก็ไม่รู้ยูดูแต่แคดอย่างเด <Vamp ire. S 2> <Ja> ียวนะฮะแคดกูสตัฟดีนี่ไปยืนตรงนั้นซะความจริงไอ้ฉันจะกลับมาไหมกลับมาได้นอนส่งตาเล็กน้อยฮะ แล้วเขาจะจำบ้านได้นะเฮ้ยก็ทำงานได้ดีๆแปลผิดเฉยเลยแสดงแปลผิดพลาดเล็กน้อยก็ขอโทษเลยนะผมฝึกแปลเดี๋ยวกลับไปนี่ต้องไปนั่งคิดทบทวนเปิด Dictionary Google นี่ไม่ต้องหรอกโอเคไปกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่เสียโอ้ยโอ๊ตกดนี่จำคอโมโบโอะไรไม่ได้เลยช่วงนี้งอหยิบหายนี่บ้าที่สุดฉันกันบบดีจะโชว์ความลับอะไรให้ฉันเห็นความลับของนายโชว์อะไรให้ฉันเห็นทางนั้นไม่ใช่ครับน่าจะเป็นทางนี้ โอเคอ้าวฝัดต,ตานอีกโอ้มาผิดทางไม่เคยจำครับเล่นเล่นหลายรอบแล้วนะ<ล>อืออ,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 อืออ้าวฝัดต,ตานอีกแล้วผมจะไม่พูดว่า,วาสออ่ะสอนะ,อนะแล้วจะเป็น ทำไมต้องหลงตลอดเลยเล่นมาไม่เคยจำทางไหนวะทางนู้นเนี่ยเออแล้วใช่ปะใช่ปะอา้าวเมื่อกี้ทางเมื่อกี้ไงหลงอีกแล้วครับคิดดูโง่ขนาดไหนก็ไม่รู้ทางโน้นโอเคเดินเลยโอเคครับทางนี้ ันนั้นเราไปแล้วห้องโถงใหญ่คือห้องของพ่อนันเต้ใช่ไหมผมเล่นแล้วผมเล่นจบไปแล้วนะแต่ว่าผมข้ามเนื้อเรื่องไงจากที่นี่ได้นะ This แปลว่าใกล้นนี่นั่นนะนี่หรือเปล่า This That ประมานั้นเออเอนั่นโน่นเออใช่ไหมลยจะทำชงโง่ทำไมเนี่ยโง่เลนะฮะ ชงโงชงโง่แล้วคุณปปปเป็นจะเป็นใครแล้วคุณเป็นใครสปาร์ต้าดอ้สปาร์ต้าสปาร์ต้าพ่อชั้นขึ้ไหนโอ้หวันลอยวันชิงวันของเจ้าเฮ้ย คอมโบไม่ได้แล้วครับนตาอาว์ไม่ปั่นวะกระสัดเลยนึงเย็บจนหลอกคอมโบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะจะกอดกันเลย จ้าต่อในต่อไปงั้นเหอืมอืมโล่มากันก็ไรความหมายเพราะมันคนแองงั้นแหละคนแอนงั้นจะเอาโล่บังหน้าเสมอเยสขมข้มมันก็มีมานานแล้วจะคมอะไรงนาว่ะต่อไปจะโชว์ไล่ชั้นเห็นอีเลย แต่เล้งมายังไม่เคยเจอหน้าของพ่อดันเต้เลยนะฮะก็ไม่มีหน้าของแดนเต้หน้าฟองดันเต้แล้นีนน่โอ้ยเว้นยังใช่เยี่ยมไปเลยขวานกระดูกนะฮะเดียว์ซีเหมือนกันก็หลอมดันเต้จะเป็นไงปานโอแป๊บนะฮะมันนี่มันนี่

โอ้ยกลางหลังคอมโบกสีอะออดีตัวไหมัมนนี้อันนี่มันนี่มันนี่ปับตอนแอชหายเลยทีกท่าน,นอ,อ,อยโลแตกเลยโลแตกโลแตกลองใส่โลรับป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 ับอื้ม เป็นสไปเดอร์แมนเลยเนี่ยโชหล่อนะครับว้โอเคของเราเก็บไปหมดแล้ว,ลวก็จะมาเก็บของพวกนี้กันโอเคเป็นแต้งนะฮะเก็บไว้ไปเขาเรียกว่าอะไรนะโอเคเมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะผมไม่ไปนะเพราะนั่นจะผมเก็บของมาแล้ว ก็ไม <jam Stadium> ่มีอะไรมากอ้าวลื่นอ้าวเดี๋ยวโอ๊ยกวนเตียนกูแล้วยงไงลิงที่หมดอุ้ยโอ๊ยบอลไม่เร็วมากไม่ค่อยเร็วเลยอื้มไม่คิวหนึ่งแล้วก่อนอยากเล่นจอยมากกว่า ไม่รู้ผมอยากเล่นจอยมากกว่ารู้สึกว่าจอยมันถนัดกว่านี้นะฮะว้าวเบืทางนี้ดันเต้ลา<ะ>จับชั้นไม่ได้หรอกเต้ Dante, <ะ>ดิ Dante, <ะ>ฉันจำเสียงนั้นได้นะจำนั้นได้นะ เป็นหน้องอะไรดูของเราสิมีอะไรกูเก็บหมดแล้วโอเคไปข้าเล็กหวานเลยอืออือกระโดดเตะเอ้ย

ไม่บอกนึกว่าเมดูซ่านะครับเหมือนมากเหมือนมากเหมือนเหมือนเหมือนหม,มอกเหมือนมอกโอเคครับรู้สึดันเต้มาไกลมากโมโผล่ที่ไหนเนี่ยฉันอยู่ที่ไหน เด็กหลเล็กน้อยนะครับเปียอาวุธเป็นแง่สามงาโอเคนี่เป็นมังกรอือเป็น คลิปนี้ผมอาจจะพูดเบานะครับเนื่องจากคนข้างบ้านเขานอนกันหมดแล้วจริงแน่นอนโว้ด้วยยังไม่นอนเลยอะไรวันนี้ผมนอนไปแล้วนะเอ้ยกระตกโอ้โหใจหายใจคว่ำออกมาเดี๋ยวนี้

นีรถอีกแล้วครับท่านผมรู้สึกเกิดเสียงรถเหลือเกิน สองจำจะกลับมาเล็กๆ,ๆน้อยๆนะครับโอเคว่าอ้าวโอเค so what else have you got เค okay, ฉันเห็นกับตาตัวเองแล้วโอเคครับสำหรับวันนี้กูปแปรมัวนะฮะสำหรับวันนี้แบ็คไนท์ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเอาเป็นว่ามันเช็คพอยต์ไปแล้วสำหรับวันนี้แบ็คไนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนโอเคมันเช็คโอ้ยโอเคครับเป็นว่าขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาหลังถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาแคสใหม่อีกทีสำหรับน,นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ